สามสี่ตัว
เจ็ดเค
ไม่มีโอกาสได้ใช้ครั้ง
แม่ยอดมะขามนั่นแม่หรืออะไร ธนูนี่หว่า
ฮัลโหล
เม็ดข้าวโพดเอ้ยข้าวโพด
อาจารย์มาขามบัฟยี่สิบนาทีบัฟให้หน่อยดิ
โอ้โหยี่สิบนาทีเลยโหดไปเปล่า
ชิบหายแล้ว
เดมอนควีนไม่เข้า
ลืมเอาพาอะไรมาอ่ะ
ดิสอ่ะ
<laughs> ชิบหายแล้ว
ตกแดงหมด
<laughs> ไอ้จอมมึงมึง
อะไร
สมพรปากแล้วไอ้สัตว์
ทำไม ทำไม
หยกแดงไม่มี
มนทินข่อยเบิร์ด
ว่าแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยแต่ละตัว
โอ้
ดีๆทั้งนั้น
แหวนเป็นแหวนด้วย
เดี๋ยวผมไม่นี่กันผมเอาข้างกัน
แม่งมนทินหมดเล่นเฮียอะไรนะ ไปยิงไก่ที่บ้านน่ะ
เฮ้ยมีกำจัดอยู่ไอ้สัตว์จนแม่ เฮ้ยเดี๋ยวนะ
โอ้ยกำจัดมันขึ้นมาแล้วเพื่อนก็มากดที่มาสีกัน
กูเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่กูไม่ได้เอานี่มาอีกอะไรนะ เล
หยกแดง
เลจี ไอเนี่ยไม่ใช่เลจีแมวกับไอเนี่ยอะไรวะโอสถอะ
เหี้ย เอากูไปกดยาอื้อหืมกูเอ้ย
โอ้ย
เมื่อกี้มนทินกับกับ
เล่นยังไงวะเนี่ยมนทินหมดเออ
ชนะไปเลยครับวันนี้
เออเอาเถอะ
อาทำเอาชนะไปเลยครับ
กูยอมก็ได้ กูยอมกูยอมสักวันก็ได้เอา
ตัวไลท์ผมมันไม่กดบนทีนแล้วครับ
เฮีย ตีปั้นตีปั้นได้อยู่ตีปั้นได้อยู่
เอ้าไม้ไม้เอาเป็นต่อ
เอา
อืม
ไม่ไหวฮะโอ้ย
อยู่
โอ้ยโดนฟันหายเลย
โอ้ย
โอ้โหยิงแม่หกพันห้าเดี๋ยวแม่งรู้ละฮาเลยเนี่ยกูบอกให้
เอาละผมไปในทางตามทางของผมแล้ว
เฮ้ย
แว้นกระบะซิ่งคืออะไรอ่ะไอ้ยโอ้โห
เฮ้ยมิโกะมาใหม่ว่ะ
ป๊อกเก้า
ป๊อกเก้าเนี่ย
มิโกะป๊อกเก้า
ประดับ
โอ้โห
มิโกะป๊อกเก้านี่มัน ใช่ใช่ไหม
มิโกะป๊อกเก้าคนที่นั่นไงคนที่โพสต์รับตลาดเงินอ่ะ
โอ้ย
อ๋อ
โอ้โหกูจะยืนยังไงล่ะครับพี่น้อง เกินปุยมุ้ยใช่อาธรรมมาเกินปุยมุ้ย
สองกี้ยาหมดด้วย
หลับฝันดีนะคะธรรมะจ้า แม่แม่คุณ
ใครว่า
ไม่รู้เขาอยู่ในไลฟ์แล้ว <laughs> เขาเป็น spy หรือเปล่าเขาไม่รู้
ปั้นหน่อยปั้นหน่อยปั้นก่อน
เฮ้ย โดนอะไรวะ
โอ้ยเฮียกูทุเรศตัวเองว่ะไอสัตว์จริงนะ
แม่
สภาพไอ้เฮีย
โอ้โห
โอ้โหกู
ปั้นเปิ้ลอ่ะเอาปั้นก่อน
กูตีแวนกระบะซิ่งยังไม่ตายเลยเฮียไอ้เควันนี้
เอาปั้นก่อนเด้อ ธนูน่ะ
โอ้โหต้องล้างยาใช่ไหมเนี่ยวันเนี้ย โอ้โห
อ๋อปอกเก้าเขาประดับเข้า
ระดับเช้าระดับเช้า เฮ้ยเฮ้ยมันยังไม่รู้เลยแสดงว่ายังไม่มีใครมาดูดิเออโอ้ยยายานี่กูมีมนทินเนี่ยกูมีมนทินเนี่ยนะกูมีมนทินนี่แต่ตีตายเหมือนกันนะ
เฮ้ยเอาปั้นก่อนดิเอาปั้นนะ
เนี่ย ทำโคตรเยอะเลยว่ะ
ปั้นไหนเนี่ย
เชื่อปั้น
ปั้นใหญ่เหรอ
เชื่อปั้น ปั้นใหญ่ปั้นฝั่งทำตัวแรกยังไม่ได้เลยเนี่ยปั้นเรา
โอ้ยหายละ โอ้ย
นี่ไงเกากี้กูทำอะไรไม่ได้อะบอกเกมเนี้ย
เกากี้ก็เกากี้ก็ไม่ได้กดบนทินไอ้เหี้ยเบฟกอก็ไม่มา
พังไป
อืม
กูว่า
นี่ไง
ออกจากเกมเลยไอ้สัตว์ออกจากเกมแม่งเลยไหม
มึงปากดีอ่ะไอสัตว์ฟ้าลงโทษมึงแล้วไอ้เหี้ย
มึงได้แพ้สมใจแล้ว อืมอืมอืม ไปพร้อมๆกันดิ ดูจะไหวหรือเปล่าทำไมพร้อมๆกันแหละ โอ้โหกูตีโนมิโกะเขายังไม่ได้เลยอะ โอ้โห
เหี้ย
โอ้โหอะไรครับเนี้
ทุเรศ ทุเรศยิบหายเลยไอ้เหี้ยเค
เอาปั้นก่อนเอาปั้นทักตัวก่อนได้ไหมขอร้องละกูไหว้ละ
ทุเรศจัดอะวันเนี้ยมนทินหมดอะแล้วติดกำจัดอะอย่างเอา
ไอ้แล้วเอายังไงล่ะเนี่ย
เอายังไงอะเกมนี้ก็ต้องอย่าหัวร้อนอะต้องตั้งใจเล่นหน่อยอะ
ต้องยอมยอมเข้าไป
ให้ว่าวในนามมูบอ กูอยากจะปิด
มันไม่ไหวไอ้ทีมก็มาไม่พอกูอยากก็ไปกด
กูอยากจะปิดไลฟ์ตอนนี้เลยกูอายเขายิบหายเลยนะโอ้โห
เออมีใครถามว่าจอเสียหรือเปล่าเออ
สภาพ สภาพไอ้เหี้ยมืดบ่อยเกิน
เอาไหมครับก่อนแล้วกู แวนกระบะซิ่ง
เออ เอาป้อมแตกยังเอ้ยป้อมตั้มแตกยัง เขา
แตกอะไรล่ะ
เขาคุมปั้นได้ดีเหมือนกันนะ
โอ้โห ทำอะไรก็ไม่ได้แล้วปั้นก็ไม่ดีไม่ได้ไอ้สัตว์
เยอะฉัดไอ้เชี่ย
สภาพไอ้เหี้ย ฝันดีครับฝันดีครับน้อง
เขาคุมปั้นเลยเราเอาปั้นอย่างเดียวเลยอะ ไอ้จอมจอมปั้นหน่อยดิไปพร้อมๆกันดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค้างแป๊บค้างแป๊บ
เฮ้ยกระบะซิ่งเข้าไปละกระบะซิ่งเข้าไปละโอเค
โอ้โหดูดิปั้นเราแตกอย่างเดียวเลยเนี่ย
โอ้โหไอเอาละไอแม่มันได้กลิ่นกูแล้วไอสัตว์ว่ากูยิงแตกอะ
รู้แล้วใช่ไหม
เออมันรู้แล้วไอสัตว์สบายแล้วกู เออสภาพกูเฮียโอเค เฮ้ยให้กูตีปั้นหน่อยดิให้กูตีปั้นหน่อยดิโอ้โหเฮีย
โอ้โห กู กูทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะคือทำอะไรไม่ได้คือทำอะไรไม่ได้จริงๆไอ้เหี้ย คือเขาคุมปั้นเลยเขายืนคุมปั้นเลยมันดูดิ
ธรรมดา
ทีใครทีมมันใช่ไหม
เออ ที่เองเข้าไม่ว่าดิค่ายอย่าโวยแล้วว่ะ
เออโว้ย
โอ้ยเหี้ยสภาพ
โอ้โห
ไอ้เหี้ย กูเปลี่ยนกูเปลี่ยนจอไลท์เป็นจอหมอได้ป่าวะไอ้เหี้ยอายเขาอ่ะ โอ้ยิงเทพนาคาเขาห้าพันทุเรศจัดไอ้สัตว์
ถ้าทำก็มาไม่แผ่วเลยอะดูฝั่งเราดิโอ้โห
อ่า โอ้โหแม่ยิงกูหมื่นเก้าแล้วอ่ะนอน
โอ้โห พี่ทำเหมือนผมไม่กดยาเลยนะเนี่ยหรือว่ากูไม่กดบนทินไว้นะ
ไอไอ ไอระเบิดนี่มันแรงเหมือนกันนะระเบิดอ่ะ
อ้าวระเบิดมิโกะเนี่ยทีเด็ดพระนครเลยผมบอกให้
แรงกา
คือระเบิดยังไงก็ตายใช่ปะ
มันก็เกือบสองหมื่นอ่ะ
อะไรเรื่องไหนแกไม่โกสองตัวเนี่ยบัฟกูจังเลยเนี่ย
โอ้เป็นต่ออย่าทำกูเลยวันเนี้ยไอ้สัตว์ขอร้องอ่ะ
ปั้นทันแล้วเนี่ย
โอ้โหยิงไน
อื้อหือ
เอาผมเอาอยู่นี่
โนแปดร้อยสัตว์
อ้าวแล้วครูจอมไปไหนแล้วอ่ะ
ยิงไนโนแปดร้อยออกไลท์อ่ะวันเนี้ยโอ้โหต้องขอโทษนะฮะเพื่อนๆที่เข้ามาดู
ยังไงอยู่นี่ไง
วันนี้ก็คงจะต้องซัมนี่ละ ไอ้เหี้ยลืมกดมนทินได้ไงวะชีวิต
โอ้โห จอมมันตายแล้วจะทำยังไงอ่ะ ตายก็ตาย
โอ้
เอ้ยหมดสภาพเลยวันนี้ไอ้เหี้ยธรรมะ
ทำใจ ทำใจให้ชินนี่ ต้องขอโทษนะฮะต้องขอโทษจริงๆนะฮะวันนี้ผม ตัวไลท์ผมอ่าลืมกดมนทินฮะ
โอ้โหล่าสุดไอสัตว์หยกแดงกูก็ไม่หมด
อย่างแรกใคร โอ้อย่างแรกก็หมดอีกโอ้โหสภาพ
หยกแดงกูเนี่ย
อ่าขอโทษครับพี่
โอ้โห
ผมจะทำวันนี้ให้ดีที่สุดครับพี่ โอ้โห
อืมแต่ก็ตีหลับตาบัฟได้ทั้งวันอะบอกเลย
ทับตาบับคือใครอะ
มัดกับแม่เนี่ยเอ้ย
บ้า
ไม่ใช่หลับตาบัฟ
เออไอ้นี่ก็
ละลายรักเนี่ยตีได้ทั้งวันอะ
เออ ไอ้นี่ก็เนาะแหมพาดพิง
ชื่อเก่าชื่อเก่า
บ้ารู้ได้ไงว่าเขาเล่นตัวนั้นอาจจะเป็นตัวอื่นก็ได้เป็นรู้ได้ไงว่าเขาเล่นตัวนั้น
ฮะ เดาเอาเดาเอาเดาเอา
บ้าบอเขาเล่นธรรมะมาตั้งนานเขาจะไม่เอาทำได้ไงหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นต่อจะทำกูไอ้เหี้ยวันเนี้ย
มีกลางวันก็มีกลางคืนดิวะ
โอเค แต่ต้องล้างยาจริงจัง
ตอกกี้หมดสภาพเลยวันนี้
โอ้โหจริงผมมนทินแม่งกระพริบตอนเข้าวอลมาแล้วมนทินแม่งกระพริบอ่ะใจจะขาด
โอ้
แล้วกำจัดหลาอยู่ กำจัดไม่เท่าไหร่อย่างอื่นด้วย <laughs> โอ้โหเปลืองจัดเลย
ไป
ต้องตีเลยเฮียปั้น
ฝันฝันดีครับน้องเกมเนี้ย
หมดแล้ว
ผมขอไปโอ้โห หลังหักเลยสัตว์กำลังวิ่งอยู่หลังหักอะ
โอ้โห อยากเจอเดือดเดือดไหมเหรอ
เฮ้ย
เดือดพอไงจำเนี่ย
เดือดเดือดเดือดพอไหมกูจอม
เดือดเดือดแล้วเดือดจนร้อนแล้วไอ้เฮียไหม้หมดแล้ว
ยังไง อยากอยากแพ้ว่าสั้นอยากแพ้
รู้เรื่องเกากี้ยาหมดทีเดียวรู้เรื่อง
<laughs> ผมไม่ได้ยาหมดเว้ยมนทินผมหมดเอ้ย
เป็นต่อนี่
สภาพ
เออหมดหมดมนทินหมดรู้เรื่อง
ก็มาฟูอีกแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยแบบ คือแบบแล้วมันไม่ได้กระพริบก่อนวอลเข้าใจไหม <laughs> มันกระพริบในวอล เฮียได้แต่ตีบ้านโง่ๆไอ้สัตว์ชีวิต
ยอมแล้วครับยอมแล้วครับ
ฝันดีครับนอน
ยอมแล้วครับ เดี๋ยวว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะมิโกะกูยังตีไม่ตายอ่ะ
โหกูตีมิโกะตัวนี้เก้าพันไอ้สัตว์ ยิงโนโฮปอสองพันนะครับโอ้โหโอ้โหกูยิงกูเจอแล้วกูตัวที่กูจะยิงนี่ตัวนี้เลย
ไม้ลากมาให้แล้วไหม
ละลายใจนี่แน่หมอ
ไม้ลากมาให้แล้วไหม
ได้หมดอ่ะ
เอา
แม้มิโกะนี่ไปทั้งวันอ่ะ
เอาจับไม้ จับ
เยโด เยโด
อุ้ยโดนเป็นต่อแทง
ยอมยอมแล้วครับยอมแล้วครับ
ร่วงเลย
ยอมแล้วครับ
เออ
โอ้
สมพรปากครูจอมเลยวันนี้
ไอจอมไอปากกาลากินีไอ้เหี้ย
ไม่ใช่เป็นที่กูปิดที่มึงนี่แหละไอ้สัตว์
มึงเลยถ้ามึงไม่พูดถ้ามึงไม่พูดอ่ะไอสัตว์ยากูก็ไม่หมดหรอกเว้ย
อืม
เออ
โอ้โหลากไป
ถ้าไม่พูดอ่ะ
นี่
อยู่ใดก็ไม่หมดหรอก
มึงมึงปิดปิดอะไรยัง
ยังกูโชว์ความทุเรศของกูอยู่แบบนี้แหละ
ไปให้สุดใช่ไหม
เออเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเวลาเราแพ้แล้วเราจะเขินอะไรอย่างเงี้ยจริงๆผมไม่เขินนะผมบอกเลย
อายอายสุด
ผมละอายใจ
ถามจริงอ่ะ
ผมละอายใจ โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้นี่มันก็กดยาเต็มทุกวันเลยไอ้เป็นต่อเนี่ย
อ๋อ อีตีนเดียวผมก็ตายแล้วไม่ต้องดูผมสามสี่ห้าตีนอ่ะ
เฮ้ยล็อกเร็วจอม จอม
กูเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้ไอ้เหี้ยข้างกูไปไปอีกแล้วไอ้เหี้ยเห็นไหม
ข้างคืออะไรเฮียไอ้เคเกมนี้ไม่สนใจหรอกว่าข้างคืออะไรอ่ะสนใจอย่างเดียวไอ้สัตว์ตีโนโฮแปดร้อยสี่ร้อยไอ้สัตว์โอ้
เดี๋ยวมันเข้าบ้านเร็ว
ผมสนใจเดี๋ยวไก่อยู่ไหนหมดหมออยู่ไหนหมดแค่นั้นเอง ผมตีใครไม่ตายนอกจากหมอแล้วเนี่ย
โอ้โหนี่บ้านเขาหรือบ้านเราครับเนี่ย ทำอะไรกัน
โอ้โหได้หมอแล้วกูได้หมอหนึ่งตีแล้วกูสบายใจแล้ววันเนี้ย
โอ้ยเอ้ย โอ้ยมันมาทำอะไรกันเยอะแยะเนี่ยโอ้โหเฮ้ยหมื่นเก้า
เฮ้ยไม้ไม้เห็นปอไหมไม้
ไปเลยไปเลย เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วไปเลยเอาหมอดิ ไปเอาหมอดิ
เอ้า
อืม
โอ้โห
เอามันตายก็สิโอ้โห แต่ว่าก็มาปาหนอกเดี๋ยวตายอีก
จัดเลยจัดไป
ไม้เป็นต่อเห็นปะเฮ้ยไม้มันมาแล้วไม้ไม้มันมาแล้วไม้
ไอ้เหี้ย
อือหือ
โอ้โห ปาหนอก
อืม
นายโนอยู่บ้านเราอะ
ใช่แล้วกูแล้วกูสู้ไม่ได้ด้วย
ทำอะไรที่บ้านเราอะ
มันเกิดมันกูเกิดมันตีกูเกิดมันตีอ่ะ
พอพอกูจะล้มมันมันช้อนมันช้อนขึ้น
เออจะลุกจะ
อือหือ
มานะ
ลุกแม่งช้อนไอ้สัตว์
จะลุกจะลุกแมงช้อน โอ้ปั้นเราวันนี้แตกสิบกว่าตัวแล้วเนี่ย
ชั่วโมง ยากูชั่วโมงหนึ่งอะ นี่แวนกระบะซิ่งนี่คือใครเนี่ย ตัวใหม่เขาเหรอ
เอาเรื่องใช่ไหม ไม่ได้เห็นเซตอะบวกสิบอาวุธบวกสิบอะ
อาวุธบวกสิบเอ็ด
สิบแล้วก็เซตบวกบวกแปดบวกเก้า
เซตไอ้รูแน่เลยเนี่ย
อุ้ยโอ้โห
ปีโวโต้หรือเปล่า
เอาวันนี้ผม ผมขอแล้วกันนะ
โวโต้เขาเซตสิบเอ็ดไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เซตนี้แหละเซตรูนี่แหละ
ชีวิตลำเค็ญนี่จำเป็นต้องมีวิชาไอ้สัส
โอ้โห
โอ้
เฮ้ยอื้อหือเดี๋ยวว่างั้นอย่างงี้นะยังไงดีมอนคิงก็ขึ้นที่หนึ่งอ่ะ
จอม
สู้ๆนะ
ไอ้สัส
ประวัติศาสตร์ชาติไทยกูต้องไม่โดนเม็ดข้าวโพดข้าวโพดเม็ดแซงแค่นั้นแหละกูขอแค่นั้นแหละ กูต้องไปล้างยาอีกหนึ่งชั่วโมงอ่ะ ไอ้เหี้ยลืมได้ไงวะ
ว้าวแล้วก็ไปเคยดูไหมไอ้บีมเคยดูยี่ตอกเนี่ย
อืม
ว้าวแล้วก็ไป
อุ้ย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 แดดหนี
พยายามชิบหาย
ระยำ
ล่าสุดล่าคลิปล่าสุดกูฟังไม่รู้เรื่องที่มันว่าไงอ่ะ
ไม่ยาก
ว้าวแล้วก็ไป
คือวิ่งวิ่งผ่านไม่ได้อะวิ่งผ่านคือแดงหายอะนะ
ทำพระซิ่งเหรอ
มึงซิ่งอะไร
ผมขอหมอนะขอหมอได้ไหมผมขอหมอได้ไหมกองนั้นขอหมอได้ไหม
มึงใจเย็นๆมึงเก็บอาการหน่อยดิไอ้สัส
เริ่ม เริ่มเริ่มขอกันแล้ว
เจ็ดเค
เห็นสัมปทานกูด้วยเนี่ย
กูต้องทำยังไงวะไอ้เหี้ย
อืม
จริงคันจะปิดไลฟ์ไปเลยเนี่ย เขาก็จะหาว่าแบบ ทีมึงแพ้
ถ้ายังอยู่ก็เสียฟอร์มเลย
เออแต่ถ้ายังอยู่ก็เขินอยู่แบบเนี้ยแต่ถ้าถ้าอยู่ก็ยัง ยังอยู่ก็เขินปิดก็เขินไอ้เหี้ยมีทางไหนไม่ไม่เขินอ่ะเขินหมดบอกเลยจังหวะนี้ ต้องขอโทษจริงๆนะฮะต้องขอโทษจริงๆลืมกดมนทินฮะติดกำจัดครับผม
อืมฮึ
มนทินมันหมดในวอลฮะ
หยกแดงก็ไม่มีครับ หยกแดงก็หมด
โอ้โหยกแดงก็หมดใช่ พรุ่งนี้สัญญาว่าจะเตรียมพร้อมกว่านี้ฮะ
อือ เฮ้ยตีตะลายรักไม่ตายแล้วอะไม่เข้าแล้วอะ
เก้าแล้ว ขอแล้วกันนะ
รีบๆจบเถอะ
ขอแล้วกันนะกูจอมนะเฮ้ยไม้นะ
รีบๆจบเถอะ <laughs> กูทนอยู่ไม่ทนเหนื่อยไม่ได้
เดี๋ยวอายเขาไม่ใช่หรอกรีบๆจบเถอะ
<laughs>
อายเขาจริงๆนะเนี่ย ไม่ใช่อายเล่นๆเลย
ยอมแล้วครับ
ว้ายตายแล้วครับ นี่เอ้ยเหี้ยเป็นต่อสัตว์เคจอมจบไปหมื่นเจ็ดไม่แตกตายโง่จอมเหี้ย
เออช่างมันเถอะ แม่งกดที่บ้านสี่มาไอ้เหี้ยพิษสามสามพันสี่สามพันห้า
ใช่เหรอที่บ้านสี่เราสามพันสี่สามพันห้าเนี่ย
ปกติถ้าทิปห้าสี่ทิปต้องพิษห้าพันนะเว้ย
มึงบ้าเหรอไอ้นั่นมันไอ้นู่นเจ็ดห้า